ลมเหนือเฮ็ดหยังครับ
นี่มันซักผ้าอยู่
อ๋อ ซักผ้าเอง คือเก่งแท้วะ ใช่
มือกับบิด
อ๋อ แล้วก็บิด ซักผ้าในห้องน้ำ
มันก็แล้ว
สะอาดแล้วบ่ครับ
ก็นี่
โอ้ เก่งว่ะ ซักผ้าเองก็ได้
อ่ะ อุ้ย
ซักแล้วก็เอาไปตากอยู่อันนั้นเด้อ บัดหายามเวลาลูกสิอันเอามาใส่
อันนี้ก็แล้วแล้ว ซักให้แล้ว
บ่ครับ โอ้ ซักให้แม่นำบ่เด้อ มันคือเก่งแท้วะ ซักให้แม่นำ โอ้ กองบักใหญ่เลยเสื้อผ้าพุ้นนะ ลมเหนือซักผ้า
อุ้ย
คือเก่งแท้วะ เออ ซักจังซั่นล่ะ
อุ้ย เสื้อตัวนี้มันหนาดิ มันคือบ่มีฟองวะ เออ จังซี่ล่ะ
<laughs> มันคือบ่มีฟองวะ ว่าซั่น ได้จักตัวแล้ว โอ้ ซักเสื้อให้แม่พร้อม
นี่จังซี่แล้วก็
บ่ อ๋อ จับจังซั่น จับจังซั่นแล้วก็ขยี้จังซั่น โอ้ สะอาดแล้วบ่ ใส โอ้ เปิดน้ำใส่แฮงดิล่ะ เปิดน้ำใส่ เออ ล้าง ล้างเทื่อละโต ล้างดิล่ะ ล้าง ล้าง ล้างหมด เออ ครับผม โอ้ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อมบัดนี้ เออ พอแล้วครับ
ไว้ให้นะ
อ้าว ตีให้ ตีให้น้ำยาปรับผ้านุ่ม เออ จังซั่นละครับ เออ แม่นแล้ว เอาเสื้อผ้ามาแช่ หอมบ่
บ่
ครับผม เออ เอามาแช่ไว้ หอมแล้วบ่ครับ
มาแล้ว
ปั่นเด็ดเด้อ
หอม
หอม โอ้ยสิได้ใส่ผ้าหอมๆแล้ว ใส่มา อุ้ยหอมบ่
หอมเขาดังแล้ว
<laughs>
หอมแห้ง
โอ้ยหอมแห้ง
อู้น้ำไรดิ เออ เฮ้ย ว้า
โอ้ สลัดในติละเว้ย
แม่ว่าสลัดมันยาวเลย
สลัดยาวแล้ว สลัดไผ่ปลูก
ดูดาว
ลาวตากผ้าลมเหนือ แบบว่าอันไม้แขวนผ้านี่บ่มีเนาะ
แม่ไม้แขวนผ้าดิ
ไม้แขวนผ้ามื้ออื่นแม่สิไปซื้อมันหักเบิดแล้ว
หักเบิดวะ
โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ไปซื้อให้เด้อ
เป็นได้คนมาเลย จาก จาก ไหนพูด มาเดี๋ยว มันเดี๋ยว
ใส่สลัด ลมเหนือพาไปเบิงสลัดค่ะ สลัดลมเหนือปลูกเองเด้นี่ นี่คือสลัดลมเหนือปลูกเอง เหลือจากต้นเนาะ โอ้คือสวยแท้ เหลืออยู่สองต้น เก็บไปกินเด้อมื้อแลง
เขาใส่ยาผิดมาบอกเลย
ได้ละมันมีดอกกับตัวฮะ
เขาใส่ยาขยะ
เอาที่ใส่ยาฆ่าหญ้าจังได
เอาคนให้มานี่ บายแกเบิ่งคน มันเป็นขมอยู่
ขมบ่ อ๋อมันคือสิขม
เดี๋ยวขึ้นเนี่ย
เอาเป็ดหน่อยผู้ใดมานั่น เนื้อ เป็ดหน่อยไผนั่น
โอ้ย
อ่ะ <laughs> กันไปใส่นอ เหลืออยู่สี่ตัว อ๋อ
บ้าขมแห้งเลย
ป้าบัดนี้ปะ ฮ้อนแดด ใส่รองเท้า
อุ้ยแม่